สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่สนใจการเลี้ยงกุ้งก้ามแดงนะครับ วิดีโอนี้บันทึกวันที่ 7 กรกฎาคม 2566 นะครับ ตอนนี้ตลาดกุ้งก้ามแดงมีความต้องการเป็นอย่างสูงเลยฮะ ใครที่เลี้ยงอยู่แล้วนะครับ ก็สามารถขายได้ ขายดิบขายดีเลยฮะ ตลาดต้องการมากแบบ demand supply คนต้องการซื้อมากครับ ส่วนคนเลี้ยงก็เลิกไปเยอะ <laughs> เลิกไปเยอะครับ ตั้งแต่ ช่วงก่อนๆ มันมีบางช่วงบางตอนที่มันไม่ได้ราคาใช่ไหมแล้วก็มันจะมีช่วงของ แชร์ลูกโซ่ กุ้งก้ามแดงเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยหลายคนก็เลิกไปนะฮะ ตอนนี้ก็เลยเหมือน demand supply มันไม่ balance กันเลยต้องการผู้ที่สนใจเลี้ยงรายใหม่นะครับรายเก่าถ้าเลี้ยงอยู่แล้วอยากขายทักหาผมได้เลยนะ ทักหาผมได้เลย Dee Crayfish นะครับสำหรับรายใหม่ที่อยากเลี้ยงแล้ว อยากจะมีความรู้เพิ่ม หรือ ติดขัดในเรื่องของเงินทุน ติดขัดในเรื่องของลูกกุ้งที่จะเอาไปลงบ่อ ทักหาผมได้ ผมกำลังมีแผนงานที่จะให้ทุนรวมถึงอาจจะ ให้ลูกกุ้งฟรีหรืออย่างไร ลองทักมาคุยกัน เราจะได้เลี้ยงแล้วก็คุณเลี้ยง ผมเอาลูกกุ้งไปลงให้ หรือผมเอาเงินไปให้คุณเป็นทุนหรือ ออกทุนช่วยกันอย่างไงอย่างใดอย่างหนึ่ง อาหารแร่ธาตุวิตามินอะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณเลี้ยงเสร็จผมรับซื้อ แบบนี้นะครับ คุณจะได้ไม่ต้องมีความเสี่ยง เรามาหาทางออกร่วมกัน คุณจะได้มีอาชีพ แล้วผมก็ไปรับซื้อกุ้งก้ามแดงของคุณมา แบบนี้ ถ้าใครสนใจเนี่ยทักหาผมนะ Dee Crayfish นะครับ ขอบคุณครับ